เอาละครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการ TalelinkStory ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ตามปกคลิปกันอีกเช่นเคยนะครับ เพราะหลังจากที่ใครหลายคนเนี่ยที่ดูเรื่องราวของ Mandalorian หรือหนังในจักรวาล Star Wars กันมาแล้ว ก็คงจะไม่มีใครไม่สะดุดตาไปกับเจ้าเบบี้โยดาหรือน้องเผ่าพันธุ์โยดาตัวจิ๋วกันหรอกนะครับ เรียกได้ว่าเป็นจอขโมยซีนที่ดูเหมือนจะเด่นกว่า Mandalorian เลยด้วยซ้ำทั้งนี้ผมก็เลยหยิบยกเรื่องราวน่ารักน่าเอ็นดูของเบบี้โยดาตัวนี้มาฝากให้คุณผู้ชมได้ชมกันเจ็ดข้อด้วยกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราวกันเนี่ย ผมก็อยากจะขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้กันนะครับ นั่นก็คือ Navigate Webdesign บริษัท Digital Marketing Agency ผู้ให้บริการด้านการจัดทำเว็บไซต์ E-commerce โดยเจาะกลุ่มออกแบบเว็บไซต์ตามแผนธุรกิจ บริการทางด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร โฆษณาออนไลน์บนโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม รวมถึงการทำ เอส อี โอ ในธุรกิจและองค์กรขนาดเล็ก กลาง ใหญ่ และสร้างแคมเปญของธุรกิจให้มีประสิทธิภาพตามกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งถ้าหากใครที่สนใจเนี่ย ก็สามารถคลิกตามไปใช้บริการได้เลย โดยหากคุณบอกว่ามาจากช่องทางของ TalelinkStory คุณจะได้รับส่วนลดสุดพิเศษครับ สุดท้ายนี้ หากต้องการทำเว็บไซต์ที่ดีมีคุณภาพ ให้นึกถึง Navigate Webdesign กันนะครับ หนึ่ง Baby Yoda หรือที่ตอนนี้เราเรียกกันว่าโกกูล เป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์เดียวกับอาจารย์โยดา ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยถูกสร้างโดยจอห์นเฟฟโรและเดฟฟิโลนี แต่เครดิตที่ควรให้ด้วยเหมือนกันก็คือ ผู้ออกแบบภาพที่ชื่อว่าคริสเตียนอลัสแมน ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ โดยในการถ่ายทำเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วโกกูลจะถูกถ่ายทำด้วยเทคนิคหุ่นเชิด สลับกับหุ่นยนต์บังคับ หรือในศัพท์ทางภาพยนตร์ก็คือ Animatronic ซึ่งตกแต่งด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกในขั้นตอนสุดท้ายทำให้กลายเป็นโกกูล หรือเบบี้โยดา อย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้นี่แหละครับ สอง โกกูลนั้นเป็นหุ่นเชิดที่ใช้ในการถ่ายทำในรูปแบบของ Legacy Effect โดยใช้ทุนสร้างไปราวๆกว่า ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งควบคุมโดยนักเชิดถึง สองคน คนหนึ่งควบคุมตาและปาก อีกคนควบคุมการแสดงออกทางใบหน้า โดยพวกเขาจะต้องคอยประสานการควบคุมให้ไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้โกกูลนั้นแสดงออกได้อย่างธรรมชาติให้มากที่สุดครับ สาม รู้หรือไม่ว่าเสียงของโกกูลนั้นเป็นเสียงของเด็กและผู้ใหญ่ผสมกัน เพื่อให้มีความเป็นมนุษย์มากขึ้น แถมเสียงร้องเนี่ยก็มีที่มาจากเสียงของสุนัขจิ้งจอกหูค้างคาว และคิงคาจู ผสมกันอีกด้วย ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความน่ารักและน่าหลงไหลต่อแฟนๆและคนดูของ Star Wars นั่นเองครับ สี่ โกกูหรือเบบี้โยดาเห็นตัวเล็กน่ารักอย่างนี้แล้ว แต่เขากลับมีอายุมากถึง ห้าสิบ ปีเลยทีเดียวนะ ซึ่งมันก็แล้วแต่สายพันธุ์ของมนุษย์ต่างดาว หรือมนุษย์เรา โดยเราจะเรียกเขาว่าลุงเลยก็ได้เช่นกันครับ แม้ว่าสภาพร่างกายจะดูไม่แก่มากก็ตาม เพราะเผ่าพันธุ์ของอาจารย์โยดานั้น สามารถมีชีวิตและอายุยืนได้มากกว่า เก้าร้อย ปี ถึง หนึ่งพัน ปีได้เลยทีเดียว แต่ถึงอย่างนั้นสำหรับเผ่าพันธุ์ของอาจารย์โยดาหรือโกกูล มันก็ยังคงเป็นปริศนาให้เราได้ติดตามดูเพื่อเปิดเผยกันต่อไปครับ ห้า โกกูลมีความสามารถในการใช้พลังฟอร์สหรือพลังสรรพสิ่งแห่งจักรวาลได้ พูดง่ายๆก็คือ เขาสามารถที่จะใช้พลังยกสิ่งของจากระยะไกล หรือปัดป้องอาวุธที่โจมตีเข้ามาได้ ซึ่งเขาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีพลังมาตั้งแต่เด็กแล้ว โดยถูกเลี้ยงดูในวิหารเจได ซึ่งโกกูลได้รับการฝึกฝนจากผู้เชี่ยวชาญหลายคนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ นั่นจึงอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้จักรวรรดิกาแล็กติกต้องการตัวของโกกูลในระหว่างสงครามโคลนเพื่อนำเลือดและพลังที่ซ่อนอยู่ภายในไปสกัดเป็นบางสิ่งในการรักษาอำนาจบางอย่าง โดยสั่งว่าจ้างให้แมนดาโลเรียนหรือดินจารินออกไปตามตัวมาจนได้นั่นแหละครับ หก นอกจากนี้แล้ว โกกูลยังสามารถสื่อสารกับผู้สำเร็จวิชาฟอร์สในขั้นพื้นฐานได้ หรือไปจนถึงขั้นเจไดได้ โดยผ่านเส้นพลังฟอร์สด้วยกัน นั่นจึงไม่แปลกที่ว่าทำไมโกกูลถึงสามารถสื่อสารกับอโซกาได้ เจ็ด และท้ายที่สุดแล้ว หากใครที่ดูเรื่องราวของ Mandalorian จนจบซีซั่นที่สอง เราจะเห็นได้ว่าสุดท้ายโกกูลนั้นก็ได้ไปฝึกวิชากับลุคสกายวอคเกอร์เพื่อสืบทอดเป็นเจไดรุ่นต่อไป แต่สำหรับในไตรภาคที่สามที่เราดูกันมานั้น หรือภาคที่ เจ็ด แปด เก้า นั่นแหละครับ ยังไม่มีการปรากฏตัวของโกกูลเลยด้วยซ้ำ นั่นจึงอาจเป็นไปได้นะครับว่าโกกูลอาจจะตายด้วยเหตุการณ์อะไรบางอย่าง หรือไม่ก็กำลังทำภารกิจอยู่ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงการสันนิษฐานของตัวผมเองเท่านั้น อย่าเพิ่งด่วนสรุปหรือตัดสินใจไปซะก่อนเลยล่ะ เพราะในอนาคตมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ ยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยรับชมในรูปแบบความบันเทิง และติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นเจ็ดเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับเบบี้โยดาหรือโกกูลนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไร มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ